สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะนี่ฮะ PVP ฮะลีก นะฮะ500นะฮะ Little Jungle Cup ครับผมมี Pikachu Charizard แล้วก็ Bulbasaur นะฮะเป็นทีมของพี่ชีครับผม นี่ฮะมาเปิดมา Pikachu เจอกับ นี่ฮะดักเลตครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้แล้วเขาเปลี่ยนตัวครับโอ้โหเอาอัมบริออนมานะผมปล่อยท่า Wild Charge ไปนะฮะท่านี้ปล่อยแล้ว defense ของเราจะ drop ลงนะฮะต้องระวังให้ดีครับแล้วเป็นไงครับไม่เกราะด้วยโอ้โหเจ๋งจริงมันหนุ่มเอ๋ยนะฮะนี่ฮะเปลี่ยนเอา เจ้าบาบาซอลงมาครับนี่ฮะแล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่ามืดสักท่าหนึ่ง นะฮะ มาดูกันครับ นี่ฮะบล็อกไว้ครับผมแล้วก็ตีไปตีไปนะฮะจนอัมบริออนหมดสติไปนะฮะแล้วก็รอตัวที่สองเขาคือ โอ้ยมาแล้วครับเป็นชิมชูครับตัวนี้เป็นโปเกมอนไฟฟ้า น้ำนะฮะแพ้พืชอยู่แล้วครับปล่อยไปครับผม Seed Bomb ครับ ท่าแรกของบาบาซอคือ Vine Whip นะครับแล้วก็ Sludge Bomb นะฮะเป็นท่าชาร์จแล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็น ท่าน้ำหรือเปล่าฮะกันไว้ก่อน Bubble Beam ครับท่านี้จะมาลด พลังโจมตีของเราเองแล้วก็เป็นไงครับผมตีไปก่อนแล้วเขาเปลี่ยนตัวครับเอาดักเด็ดลงมาผมปล่อย Sludge Bomb ลงไปครับนี่ฮะ ลีกเล็กนี่ต้องระวังนะฮะ โอกาสหมดสติกันได้ง่ายๆนะฮะแล้วเปลี่ยนเอา Charizard มาครับ นี่ฮะโอ้โหเอา Charizard มารับท่าฮะ Bubble Beam ฮะ นี่ Charizard มีนะโอ้ Aerial Ace ครับ Charizard มีหน้าที่แค่นั้นครับ นี่ฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราโดน Bubble Beam ไปใช่ไหมนี่ฮะเปิดมาเจอพิกาจูครับ แล้วเขามีเกราะอยู่หนึ่งเกราะครับพิกาจูเตรียมปล่อยครับ แล้วพิกาจูก็ปล่อยไปครับ Wild Charge ใส่ชิมชู นะฮะ เขาต้องใช้เกราะอยู่แล้วนะฮะ นี่พิกาจูใส่หมวกด้วยนะฮะตีไปครับแล้วเขาปล่อยมาครับในเป็น Bubble Beam เหมือนเดิมครับ พิกาจูโดน Bubble Beam ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะ อุ้ยเจ็บเหมือนกันครับนี่ฮะตีไป ตีไป ตีไปตีไปเอ้าไม่ทันครับจะปล่อย Wild Charge ซะหน่อยไม่เป็นไรครับนี่ฮะบาโบซอมาปล่อยท่า Seed Bomb เข้าไปนะฮะท่าของโปเกมอนชาโดจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะ นั่นแหละฮะ คือโปเกมอนชาโดจะปล่อยท่าได้แรงกว่าโปเกมอนปกติ 20% นะฮะแต่ว่าตัวเขาเองก็จะบอบบางลง 17% โดยประมาณนะครับนี่ชนะไปคนแรกครับ มาต่อกันเลยครับ นี่ฮะ Little Jungle Cup ครับผมมี Pikachu นะฮะ ใช้ท่า Thunder Shock Wild Charge แล้วก็ Surf นะฮะ Charizard ฮะ Wing Attack นะฮะท่านี้ต้องใช้การ์ดเปลี่ยนท่าพิเศษนะฮะ Dragon Claw แล้วก็ Blast Burn Blast Burn ก็เป็นท่าพิเศษเช่นกันนะครับ ปิกาจูลงไปครับเจอกับเซบายโอ้โหตัวนี้เป็นโปเกมอน Shadow ด้วยนะฮะ อึดครับตัวนี้ นะฮะแล้วปล่อยไปครับปล่อยท่า Surf ไปก่อน นี่ฮะนานๆจะได้ใช้ปิกาจูสักทีหนึ่งนะฮะ Surf ไปได้มาหนึ่งเกราะครับ แล้วก็เตรียมปล่อยโอ้เขาปล่อยมาก่อนครับไม่รู้ท่าอะไรฮะ กันไว้ก่อนครับ Shadow Sneak ครับ ตีไปแล้วปล่อยครับ Surf นะทีมนี้นี่ถ้าเจอพวกอะไรนะที่มีท่าดินนี่ก็หนาวเหมือนกันนะครับ Charizard นี่เจอดินนี่วาบเลยนะฮะ คอตตอนนีครับตัวนี้มีท่า Charm นะท่าเขาแรงด้วยแต่ไม่เป็นไรฮะเราปล่อย Charizard ลงไปครับนี่ Charizard กินไปเรื่อยๆแต่ว่าท่าเขาก็แรงดีเหมือนกันนะ นี่ฮะเราปล่อยเป็น Blast Burn ไป นะฮะโดนไปนี้เรียบร้อยแล้วฮะ เน่าแน่นอนโอ้โห แล้วมาดูตัวที่3ของเขาคืออะไรครับโอ้ครับเป็นโปเกมอนแมลงพิษครับผมปล่อย Dragon Claw ไป มาดูว่าเขาจะใช้เกาะกันหรือเปล่านะฮะโอ้มีแมลงพิษ นะฮะของเราเป็นบาโบซอครับตัวสุดท้ายเราต้องเปลี่ยนตัวมาก่อนครับเปลี่ยนตัวมาก่อนเอามาโอ้ไม่ทันครับเขา ปล่อยมาก่อนครับผมต้องการเก็บ Charizard ไว้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเอาบาโบซอลงมานะฮะ เปลี่ยนเจ้าดาเนะลงมาฮะเพื่อมาลด CP ของเขาให้มากที่สุดนะฮะและนี่ปล่อยมาเป็นท่าอะไรฮะ มาดูว่า ดาเนะของเราโอ้ Aqua Tail ครับไม่เป็นไรครับ มาแล้วก็ปล่อยไปครับนี่ฮะ Seed Bomb ฮะท่าพืชครับ ปล่อยใส่แมลงและพิษนะฮะมันจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะ ตีไปต่อครับตีไปต่อลด CP ไปเรื่อยๆแล้วเขาปล่อยมานะฮะ คือผมต้องการลด CP ของเขาเพื่อ เดี๋ยว Charizard มาจะได้ วาบเดียวหายเลยอะไรอย่างนี้นะครับ มาถึง Charizard นะฮะสะบัดหางไปหนึ่งที Charizard สะบัดหางไปลูกแปง เรียบร้อย <laughs> นะครับอ่ะใครอยากเล่นทีมนี้ใช้ได้อยู่นะครับผมใช้ทีมนี้เป็นหลักอยู่นะตอนนี้นะ แต่ต้องระวังนะฮะเดี๋ยว เจอพวกดินพวกอะไรเงี้ยนะฮะเขาเก่งอยู่นะฮะเราของเราเนี่ย Pikachu ก็แพ้ดินนะฮะ Charizard ก็โดนดินก็ว่าเพราะว่าเป็น Shadow ด้วยนะฮะเกราะจะอ่อนกว่านะครับ มาครับ Pikachu ฉันเลือกโอ้โหพูดถึงก็มาเลยครับผม วูเปอร์ครับตัวนี้มีท่าดินมากำเนิดครับตัวก็เป็นดินครับโอ้เจ้าโอ้ย เอาสาดน้ำเข้าไปสาดน้ำเข้าไปดูที่เป็นไงแต่ว่าท่าแรกเขาปล่อยมันไม่ท่าน้ำนะ เราเลยไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าชาลิศาสตร์โดนน้ำเข้าไปเดี้ยงเลยนะนี่ฮะเราเอา บาโบซอมาครับมาเขาปล่อยมาอีกครับ มาดู Body Slam ครับผมน่าจะใช้เกราะเสียได้เลย นะครับแล้วเขาเปลี่ยนตัวแล้วเป็นโอ้โหนี่โดควีนครับเราใส่ Seed Bomb ไป นะนิโดควีนเหรอนิโดควีนโอ้โหเล่นยากแล้วครับนิโดควีนมีท่าดินด้วยแล้วอีก2ตัวเราแพ้ดินหมดเลยครับ แล้วนี่ของเขาใช้ดินหมดเลยอะเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรเอ้าพี่ชาลิศาสตร์สู้ๆลิซาดอน ปล่อยไป Dragon Claw มาดูอีกตัวเขาเป็นอะไรครับ โอ้โหนี่ฮะวูเปอร์มาอีกแล้ววูเปอร์มาโอ้โหเนี่ยฮะชาลิศาสตร์โดนน้ำเข้าไปก็เรียบร้อยแล้ว Pikachu ครับ เกราะเราเมื่อกี้เราน่าจะรักษาบาโบซอไว้ไม่น่าไปปล่อยให้โดน Body Slam เลย ไม่เป็นไรครับมันเป็นการผิดพลาดของเราเองนะฮะคำนวณผิดแล้วปล่อยไปครับเป็นท่าน้ำแล้ว อย่างน้อยก็ได้เห็นตัวที่3ของเขาคืออะไรครับ นี่ฮะ ฟับ ตัวที่3ของเขาคือโอ้โหกิมเมอร์เป็นโปเกมอนพิษครับ <laughs> แล้วมีท่าดินเป็นท่าแรกแม่เจ้า โอ้โหไม่เป็นไรอ่ะไปต่อครับ นะฮะ ลงไปสู้มันก็ต้องมีแพ้มีชนะครับเป็นเรื่องธรรมดาฮะแต่ผมอยากใช้ทีมพิชิแบบนี้แหละฮะ นี่ฮะมาแล้วฮะคิมอะไรสักอย่าง <laughs> มาเจอกับคัตตานีครับ ตัวนี้ท่าแรงฮะท่าชามฮะ แต่ของเรามีท่าวายชาร์จนะ ไม่รู้จะหลอกปล่อยได้หรือเปล่านะ นี่ฮะปล่อยวายชาร์จไป defense ของเราจะ drop ด้วยนะต้องระวังนะ Wild Charge เกราะครับแล้วเปลี่ยนชาลิศาสตร์ลงมาครับ ตีไปตีไป ตีไปครับตีไปแล้วก็ปล่อย Dragon Claw ไป นี่ฮะดีเยี่ยมสุดยอดปังโอ้ยกันแล้วครับเขาเสียเกราะไป2เกราะเราก็ต้องกันพี่ชาลิศาสตร์ไว้ละฮะ นี่ฮะ Seed Bomb ครับ เราก็ต้องตีเก็บ Energy ไปแล้วเขาเปลี่ยนตัวโอ้ ไลพีเลียครับ ไลพีเลียก็ต้องเจอกันนี่ครับ ดาเนะครับเอาหินมาคว้างครับเอาหินมาคว้างเราทำไมเนี่ย เราเจ็บนะ ในหูหายไปครึ่งหนึ่งเลยอะแล้วอะไรอีกเนี่ย อูดไฟ นะโอ้โหก็เจอครับ Seed Bomb ไปอูดก็ไม่เลือกครับนี่แล้วทำไมต้องเนอร์ด้วยเนี่ย <laughs> เอามาทีนี้เหลือปิกาจูไหวไหมอ้าวไม่เป็นไรนะฮะบาโบซอเขาเป็นพิษครับ นะ นี่ฮะฟืดปล่อย Seed Bomb ไป นี่ชนะไปอย่างสวยงามครับ มาดูคนสุดท้ายแล้วฮะ นะลีก500เล่นสนุกนะครับอย่าคิดว่าเอาตัวแบบ เฮ้ยฉันมีแบบอย่างเมื่อกี้นะเอาอะไรไรพี่เลียมาเงี้ย500นี่โดนหนักกว่านะครับเพราะว่าเขาเป็นโปเกมอนที่มี CP เยอะนะครับแล้วมาลงลีก500เนี่ย นะฮะเกราะเกระอะไร การโจมตีเขาจะบอบบางกว่านะครับ มาต่อครับ ส่วนท่าก็ตามในรูปนะครับ นี่ฮะปีกาจูครับเจอกับกิมเมอร์โอ้ยตัวนี้แม่งอย่างโหดเลย นี่ฮะเอาบาโบซอลงไปโอ้โหแล้วเขาปล่อยอะไรมาน่ะพิษเหรอ นะฮะนี่ฮะเราปล่อย Seed Bomb ไปไม่น่ารอดครับกิมเมอร์ตัวนี้เก่งครับยอม Charizard ไปก็ไม่น่าเหลือนะ นี่กิมเมอร์เป็นอาโลล่านะครับ ตาย นี่ฮะตีไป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 โอ้ย Charizard ก็เดียว <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วเหลือแต่พิคาชูครับแล้วก็มาเจอกันแลนโดครับ โอ้จำใจต้องปล่อยท่าไฟฟ้าไปนะฮะยังไงก็ยอมแพ้ฮะแต่ว่าทีมนี้เป็นทีมหลักของผมณตอนนี้นะก็เขาพาผมชนะ 3-2 มาโดยตลอดนะ มาครับอย่างน้อยก็เจออีกตัวหนึ่งเขาคือโอ้ยเขาจะหนีอีกแล้ว ไม่รอดแล้วฮะ ก็ต้องยอมแพ้ไปนะฮะตอนนี้ผมอยู่แรง20นะครับพยายามจะไต่เต้าไปขึ้นไปแรง21นะฮะไม่ค่อยได้เล่น PVP เลยแล้วช่วงนี้ นะครับต่อโปเกบอลต่อโปเกมอนโกพัทเล่น PVP ไปด้วยไม่ได้ครับแม่งมีค้างครับ นี่ฮะชนะไป3นะฮะอ้าวลองดูนะฮะใครอยากใช้ทีมนี้ก็ลองดูนี่ได้จับผีด้วย นะครับผมได้นี่ตัวนี้เก่งนะตัวนี้เก่งนะผีพืช นะครับ ใครอยากลองใช้ทีมนี้ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับลองดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ